สวีดัส สวัสดีครับพี่น้อง ในช่วงพักกินข้าวเนาะครับ ช่วงพักกินข้าวรับประทานอาหาร เวลาใกล้จะสี่โมง ครับก่อนทำการแสดงมาแรง อาจารย์ดนตรีศิลปินทุกท่าน พักรับประทานอาหารนะครับ นี่ครับ รถตู้พระแม่สุภาพนะครับสาธุครับสาธุเอา ไม่ยังอีกมานั่ง เฮ็ดหน้าโมยู ไม่เงี้ เอาไม่ยังเป็นจังซี่
สวัสดีค่ะพี่ลี่ยิ้มแล้ว
ยิ้ม ยิ้มที่นี่ ยิ้มที่นี่
ยิ้มแล้ว
ยิ้มยังเป็นจังซั่น เอา ทำอะไร
สวัสดีค่ะส่องพ่อใหญ่ลีคุปปี
ซ่อง อย่าว่าซ่องช่องช่อง
ส่องส่อง ส่อง
ช่องพ่อใหญ่ลีลำเพลิน
ส่อง
Official
ส่องพ่อใหญ่ลีคุปปี
ใช้คำว่าช่องใช้คำให้มันถูก
อ๋อช่อง
อย่าสอรอแสแล
ช่องพอ พอพอใหญ่พอใหญ่
อย่าอย่าสอรอแสแล
พอพอใหญ่ลีคุปปี
อย่าสอรอแสแล
มิลี่คุปปี
เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังอ่ะเฮ็ดหยังอ่ะ
เอาใช่คลิปเมื่อจัดค่าย
โอ้จัดค่าย
แมน
โอเค ให้ สาธุสาธุ
สาธุสาธุ
คนล่ำๆเร็วๆคนเข้ามาหลายๆ
สาธุ
เออ
ให้การบอก
ให้
แน่แน่แน่
ช่วงพักยกนะครับพี่น้อง ทุกคนก็ไปกินข้าวกินน้ำนะครับศิลปินแยกย้ายกัน เดี๋ยวไป เบิ่งว่า ที่ไหนยังไงและอะไร อ๋ออาจารย์ดนตรีเขาไปกินข้าวก็หลับไกลไปนอนนี่เนาะ เดี๋ยวพี่น้องถ้าไปเบิ่งหลังครัวนะครับเอ้าไม่ยังอีกบัดนี้เก็บเสียผ้าไปแล้วจะไปไหนขา
ไม่หยังสันเนี่ย
จะไปขา เดี๋ยว
เอาไปบริจาค
โอ้ครับเสียผ้าพระเอกต้นก็บริจาคเอาตามไปใส่รถเจ้าอยู่ใส่
บริจาคครับ
โอ้บ่ไปหรอกครับว่าสร้างเสียงพูดมานะ บ่ไปครับบ่ไป พูดมานะ เอ้า โอเคสวัสดีครับเสียบี้โอ้ยกำลังถามหาพอดีมาเลยมาแล้วมาแล้วนี่สวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นจังไง
สวัสดี
นี่มาแล้ว
แฟนคลับเอฟ ซี พ่อใหญ่ลี
นี่มาแล้วครับพี่น้องพระเอกตัวจริงตัวจริง
เอาเสื้อจบเท่ๆ
เอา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  ครับพี่น้องนี่มาหอดถึงแล้วครับพี่น้อง
เปิดกันนี้
สวัสดีน้องสาวนะครับน้องสาวนี่นี่นี่น้องสาวน้องสาวน้องสาวนะครับถือมาเดินทางให้กำลังใจตลอดทุกครั้งได้หยังมาฝากเขาบ่ทำยังหรอก เฮ้ย ปาด
อันนี้ ไก่ย่าง
โอ้ขอบคุณมากนะครับนี่นี
แต่ว่าไม่มีไม่มี่ข้าวเหนียวนะ
ข้าวเหนียวมาอึดบ่อยากครับนี่นี่
ไม่ไม่อยาก
โอ้นี่อะไรมานี่มาเนี่ยข้าวหอมด้วยข้าวหอมข้าวหอม มาข้าวหอม มาข้าวหอมเสียพี่ปาด
เออ
จุกกู้เออมาแล้วครับมาแล
แท็กซี่แท็กซี่มันเอามาส่ง้
วมาพอกันพอดีเลย
แท็กซี่มันเอามาส่งมันเอาไปตัวหนึ่งขอตัวหนึ่งว่ะ
เอ
สวัสดีครับ
อครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาว่าไงว่าไง
นึกว่าแม่นณัฐวุฒิกันท่อเบาเล่น
เออ
ว่าละเอามาส่งขายที่กับมือ
ว่าเซบีมาส่งว่า
เตปาดนี่ครับ ยกแบบเท่ๆครับพี่น้อง
พอมืออื่นคือความหมายว่า
นี่
ที่ให้ ทีมงาน ใส่มือบุญ
มือบุญทำบุญ
ใส่มือบุญใส่มือบุญดู
ทำบุญครับยกแบบเท่ๆ
จบแบบเท่
นั่นแหละจังว่า
แฟนคลับถามมาหลาย
อืม
มาป่าไว้ให้เอามาส่ง
หน้าเวทีรอสักครู่ครับ
ปาดตัวนี่เอาใส่ทำใส่ใส่มืออื่นนี่งานงานมืออื่นงานทำบุญจักบาท
งานบุญแล้วเนี่ย
แมน
ตักบาทบุญเฮียนมืออื่นเศร้า
แมน
ทำบุญพอดีปาดมันเสียบีก็มาพอดีแต่ทำบุญน้ำกันรวมกัน
เอากระจังสั้นตัวสันมาเลย
เออนี่จังแมน
มามาแล้วไหม
มาวันเงี้ยเลยไหม
เออทำบุญนะครับ
แท็กซี่มันเอาไปตัวหนึ่งสีดำเด้อ
ผู้ใดเท่ๆ
แท็กซี่เอาเสือมาส่ง ก็เลยเออ
อันเสียงตึบๆบ่แม่นบ่แม่นเครื่องนี่ครับอันอันคูโบต้าครับอันตึบๆมา
ผมเป็นแฟนครับเจ้า
นี่ครับพี่น้องเอาเอาเสียบี้มาถึงแล้วเราเอาเสือมาส่งหัวหน้าจัว
อยู่ใส่มาเนี่ยเสีย
เอาไว้
โอ้เอาลงแล้ว
เอาลงแล้ว
ลงไปบ้านละเตีย
อันนี้อันนี้ให้เจ้าเห็นบ่นี่
อ่า
นี่เสียบี้
ครับพี่จอนตัวหนึ่ง
มาบ่นี่
บ่ได้มาอยากมาอยู่แต่บ่ได้มา
ใครพี่จอนโอ้คิดถึงครับ
พี่จอนพี่จอน
โอ้ขึ้นฮอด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 
ณัฐกรณัฐกร ณัฐกร
เอา
เดี๋ยวจะเดินไปดูสิ่งมหัศจรรย์ ของบ้านแพงก่อน
ไปเบิ้งครับอืม
สองวัน
สองวัน
สองวันครึ่ง
ครับไปเบิ้งเลยพี่เดี๋ยวพี่ไปเบิ้งเลย
สิ่งมหัศจรรย์
ครับ เอาโอเคครับผม
ลองดู
สบายดีสิไปตรงไง
บ่มักเว้า บ่มักเว้าเพราะเว้าบ่ออกเพราะอันนี้มันมีแนวอัดปากอยู่ครับพี่น้องภาพเสียบีไปเบิ้ง
เอาถึงเมื่อไหร่
เวทีครับพี่น้อง
มาดิ ทั้งวันทั้งคืนนี่ ยังว่าจะมาดูสิ่งมหัศจรรย์ของบ้านแพงทำไมมันทำเสร็จสำเร็จได้ไงสามวัน
เอาฟังแต่ว่าบ่หลับบ่นอนไหม
<laughs>
ไม่หลับไม่นอนไหม
เออ
ไม่หลับไม่นอนเลยอาจารย์ดนตรีก็จริงเขาไปทางหลังเวที
ไปหาแล้วเนี่ย
นี่ เป็นยังไงคือเบิ่งว่า มือว่ามังกรบ่มีเหล็กพอชิ้นดิ
เออ
ก่อนหน้านี้ไม่มีเหล็กพอชิ้นแต่ตอนนี้เป็นเวทีไปหมดแล้วเสียบี้คิดว่าเนี่ย
อ่า สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพระเอกทุกๆท่านทุกคนน้องก้อยสวัสดีครับพระเอกวัด
สวัสดีครับได้ยินข่าวว่าเสียบี้กับป๋านี่จะมาแจกเงินใช่ไหมครับ
เอาคือบอกรัดไว้เถอะครับป้า
ไม่ได้ข่าวเขาต่อเที่ยวต่อแถว
ขัดว่าเลี้ยงเงินเจ้ามาพี่เจ้ามาพี่คนไหนมามามา
เดี๋ยวนี้ข่าวว่าเสียบี้กับป๋าป๋านี่
อ้าวได้ข่าวว่าวัดศิวดลจะลงจากสาวน้อย
นั่น อืม
อยู่ใส่อีก
ฮะ
เอ้ย
เห็นเขาสาเขาลือกัน
อย่าบอกเด้ออย่าบอกเด้อเนี่ยชีพข่อยเฮ็ดอยู่ดินี่
ฮะ
อย่าว่าเด้อบ่แม่นนี่
เห็นเขาเป็นประเด็นกันอยู่
เอออย่าอย่า
เอฟ ซี บ้านฮักวัดกับ เอฟ ซี บ้านฮักเขมก็ตีกันสนั่นหวั่นไหวอ่ะ
เออ เออเขาหยอก
อัน
เหรอ
อืมเขาหยอกกัน
บ้านห้างบางลาบ่มีแต่ความจริงใจครับ
นี่บานห้าบักลา
เนี่ยมีแต่ความจริงใจ
อ่าน้องก้อยพระเอกวัดพระเอกโบ้สามคนมาอยู่ด้วยกันแล้วครับพี่น้องนี่
นี่วันละ
ไม่เคยปั่นให้ใครหัวเสียนะจ๊ะ
เออช่องพ่อใหญ่ลีบ่เคยได้พ่อ
ดนเกิดเรื่องสิมาพอกันสิมานานน้ำกัน
ช่อง แมนช่องพ่อใหญ่ลีบ่เคยได้เห็นนางเอกพระเอกสามคนป้า
กำลังมาปรึกษาหลักสามเสา
เป็นจังบุญช่องแล้วครับมื้อนี้
ครับผม
ช่องพ่อใหญ่ลีลำเพลิน Official ป้าบุญช่อง
เป็นบุญช่อง ฝากน้าไม่เด้อพี่น้องเด้อ
ฝากให้เด้อ
กำลังใจ
ฝากน้องก้อยน้ำครับเนี่ยน้องก้อย
ครับฝากน้องลาบน้ำในเด้อพี่น้องเด้อ
ลาบตัวนี้ก็ลาบมาคักมาเลยลาบปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ฝากน้องออมนั่นไม่ได้ครับ
ฝากน้องอ่อนน้องปึ๊บสุดยอดแต่ละคนนี่ครับ
อ้อม
บ่จักออมออมสะดอกออม
เฮ้ยบอกน้องหัวมันหยอกกันนะ
ออมลาบก้อยมีเบิด
เออนี่ครับ
ออมลาบก่อยเมื่อแรกเขาสิขัวคุเล่คุเล่ทั้งงานพี่น้อง
เมื่อแรงขวเขาเรียกว่าได้สอดแจ้งบ่
ดูจากเมืองก่อนครับ
สอดเลยเนาะ
เงาะไปหอดใส่เทียงเงาะได้ได้ท่าท่าเงาะขึ้นไปแล้วมันได้แสดงขึ้นไปเงาะนี่
เอาถ้าอยู่กรุงเทพบ่ไร
บ่ต้องบ่ต้องเงาะ
แต่ถ้าไล่สดหรืออันนั้นเขาเล่น
แต่บอสว่าสอดแจ้งอยู่ดิ
สอดแน่นอนบอดเบาแล้ว
อืมอยากให้มันจบจักเทียเนี่ยพะนะ อืม
สอดถ้าว่าเพิ่นบอกว่า
เขาก็จบอยู่สองเทียสามเทียเลยพี่
เตี้ยโอ้เตี้ยโอ้
เพิ่นบอกว่าถ้าสอดแล้วปุ๊บเนี่ยเตยแล้วแล้วปุ๊บใส่บาตรเลยว่าซั่น
เตี้ยใส่บาตรทำบุญใส่บาตรโดยที่ว่าไม่ต้องเปลี่ยนชุด
ใช่
ใครลาล่างนานได้เด้อ
ไม่ต้องล่างก็ได้และเอาไปเงาะไหม
ต้องล่างเลย เอางอน
เอาจี
เงาะไปทำบุญไหม
ปากปอก ปอกเปลือกใส่บาตรเลยมื้ออื่น
อ๋อบนบนสิฮอดข่อยบ่ล่ะแล้ววุ้นจำหนาบ่ได้สิแล่นต่ำไผเนาะบัดนี้
อาจจะเบิ่งตอนอธิษฐานพันวัดสิว่าดลแต่ว่าตอนเห็นพันเป็นเงาะ
เออ แม่นั่นแล้ว
เจ้าสับสนมาที่ผู้ที่ให้บุญ
เออผู้สิแล่นไปใส่ซั่นนี่
<laughs> วัดสิบดลคือเก่าครับพี่น้อง
ปอกเปลือกใส่บาตรโลดงอมื่น
บ่บ่
เออ เอาส่งมันมันพระเอกนางเอกทุกคนน้องก้อยนะครับไปกรุงเทพให้เฮาลำลำรวยๆได้มาไล่หลายๆทุกคนเด้อ
ครับ
สาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุอีหลีได้คือเก่าได้คือเก่าเพราะเฮาคิดดีทำดีได้ดีหมด
ครับ โดยครับเสื้อ
แม่น
เสื้อคำนี้ตั้งไหนตั้งได้เลย
เชื่อครับนี่คิดดีทำดีได้ดีเชื่อ เอาโอเคโอเคครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีสัน
สวัสดีค่ะอีสานบ้านสาวปอค่ะ
สันมาได้ใส่
ฝากช่องด้วยนะคะ
นักสอบปอเออเอาจังสิให้ถามเพิ่นเดี๋ยวน้ำสอปอนี่เดี๋ยว
สาวปอลำเพลิน OFFiCIAL
ขันเห็นมือกวางมาไม่ไม่
แน่
เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยงุ้มปากอย่างุ้มปาก
ของไปของมันหูจักแน่
นั่นนั่นข่อยว่าอันนอนกับบ่นอนหลับก็บ่หลับยามมื้อเช้าตื่นขึ้นมาไปโพสอีกฝันเห็นผู้นั้นผู้นี้
ข่อยสิบอกเด้อ
ว่า
ตั้งแต่มือกลองไม่กับนักดนตรีไม่ทีมรถแห่ไม่ข่อยจะบอกนะ
นั่น ว่า
ข่อยนอนตีสามข่อยตื่นตีห้าก็ต้องฝ่ามาสับมาเฝ้าเขา
นั่น มี มียาย
บ่งามดอกแต่ว่าเร็วเข้าใจบ่
บื้อ
หันไปทางนั้นนะ บ่งามดอกแต่ว่าเร็วเข้าใจบ่
มีพระเอกเร็วคักพี่น้องหญิงปอ
เร็วหรือเร็วค่ะ
ครับ ก็ไปเบิ่งมาแล้วพระเอกนางเอกหน้าห้านมือแรงครบทีมแล้วครับพี่น้อง มาหมดมาหมด เออมาบัดนี้มาทางครัวบัดนี้มาทางครัว มีอะไรให้กินบ้างนี่ทางครัว
เจ้าประเทศอิหยังบุเหลว
อาจารย์ สวีดัสครับ สวีดัสครับอาจารย์หวัง
สวัสดีฮอดตามาฮอดอันไปอันยากไป
อืม
ไปหาหมอหมอเสีย
หมอเสียเห็นไป
เห็นแล้ว
โอเคครับถ้าเห็นแล้วก็
เห็นเห็นเห็นแล้วว่างใบายแล้วก็เลยมาพอดี
พอดีเห็นแล้วเลยมาเล่นบ่
เห็นแล้วก็เลยเลยได้มา
เดี๋ยวอาจารย์จักริดสวัสดีครับ
นำนำหาหมอเห็นเห็นแล้วบ่ายโมงก็เลย
เอาสวัสดีครับอาจารย์นี่บ่เห็นกันโดนไม่ขึ้นฮอด
ยากครับยาก
เป็นจังไดยิงได้มื้อนั้นได้บอกกับบอสอยู่ว่า
ไป
ว่าแล้วว่า
อบรมไปอบรม
อาจารย์จักริดเราได้รับราชการแล้วเฮาคือจะ
ภารกิจ
ติด
อิหยัง
บอกง่ายซะมื้อนั้นสิไปงานเฮ็ดแห่ถามหากัน
ครับแมน แมน
คือฮอดกันขนาดยัง
คือคือมันต้องไป
เอ้า
ไปศึกษาก่อนเพราะว่าเฮา
แม่น
จังได๋เฮาได้เข้ามาแล้วไหมครับ
เอาแต่เขามาใหม่ๆซะก่อน
แม่นครับ
ก็คือช่วงใหม่ๆรอนช่วงรอยต่อระหว่างใหม่
วันนี้ แม่นครับ
ช่วงประชุมใหม่ๆเฮาก็คือทำหน้าที่ส่วนนั้นซะก่อน
แล้วอีกอย่างหนึ่งเขาต้องไปศึกษาบทบาท
อืม บทบาท
บทบาทในหน้าหน้าที่เจ้าของมีหยังแหน่
ในในสภาหน้าที่หยังเนี่ย
แล้วก็ไปไปเบิ่งกฎหมายนำ
นั่นแล้ว
หลายๆข้อ
คือเฮา
หลายๆอย่างในการปฏิบัติการงานปฏิปฏิบัติงาน
แม่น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 
เราก็ต้องรู้ไว้
ได้เฮ็ดคลิปบ่แล้วอาจารย์
ยังครับยังบ่ได้เฮ็ดหยังเลยครับโดนเติบแล้ววะในอัพคลิปเลย
บ่ ฮะฮะ ฮะเป็นจังไดบัดนี้
ช่องก็ยังนิ่งอยู่
นี่ช่องนี้กันวะ
ยังช่องยังนิ่งอยู่ครับตอนนี้
นาน
มีไปกับไปเนี่ยก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แน่แต่ว่าก็ยังบ่ทันได้คือสถานการณ์ตอนนี้รถเฮาบ่ให้บ่ทันได้ออกรถโดนออกอ่ยู่ก็เลยบ่ทันได้อัพ
แม นมันก็มีนั่นโดนงานนั่นโดนงานเนาะ
แม่นบ่ได้ออกก็ฝากเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากครับอาจารย์จักริดมีคนถามหาหลายคือเขา
ช่อง จักกิจจักกิจเต้เสดิร์ดนะครับระเบิด
ครับ
Official คือเก่านั่นแหละครับ
ครับนี่ล่ะคือเก่าครับแล้วกลับมาแล้วย่ำบัดนี้ให้มันอยู่ที่อยู่ทางอย่างน้อยมีแต่เจ้าเด้หมู่ข่อยก็สิไปล่ำเจ้าก็สิพารถแห่ไป
แม่นครับ แม่นแม่นแม่น
ไปไปไปมันนี่เฮา
วันนี้สิได้แยกกันอย่างเป็นทางการนี่ครับ
แยกเป็นทางการแล้วที่เดี๋ยวนี้เบิ่งแล้วแบ่งสรรปันส่วนมารถแห่กับหมอลำนี่มันก็แยกแยกกันออกรู้ว่าใครไปรถแห่รู้ว่าใครไปหมอลำแล้ว
แม่นครับ
ระวังดนตรีระวังศิลปิน
มันสิได้รู้หน้าที่
ชัดเจนแล้ว
แม่นครับ
ที่แน่ๆ เจ้า รถแห่
ผู้ใดจะไปขับรถให้บ่
ข่อยกระยานทั้งเจ้าครับรถ <laughs> บทบาทอาจารย์จักริดเคยรับมาแล้วสี่ห้าตำแหน่งครับ ไม่แน่ปลาช่อนโตไม่อยู่เพราะว่าเราไปโชว์ข้าวเราไปทำบุญเลย
อ๋อครับ
ปลาช่อนโตเราก็สิมาคือเก่าล่ะ
มาเนาะมา
มามา
มาคือเก่า
ถ้าปลาช่อนโตบ่อยู่เมื่อใดงานเราบ่มากับเจ้านั่นล่ะอาจารย์จักริดครับขับรถเป็นโค้ศกเป็นนักร้องเป็นมือมีเป็น
อืม อืม
โอ้
โอ้ยหลายอย่างหลายแนวสำหรับผม
ทั้งรถแห่นั่นแหละเจ้าเบิ่งหมดเติมน้ำมันพร้อมเด้ออย่าลืมน้ำมันน้ำมัน
ทุกอย่างเลยเห็นบ่เอาทุกอย่างเนาะ
เออ นั่นแหละครับขอบคุณอาจารย์จักริดครับขอบคุณครับ
ครับผมครับผม
ครับสุดท้ายนี่ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมทางช่องพ่อใหญ่ลี ลำเพลิน Official สำหรับคลิปนี้พี่น้อง ฝากไว้ช่องสักก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ